ชาวราศีพฤษภ ชาวราศีมีน ราศีเมษ ราศีธนู ราศีพิจิก ราศีสิงห์ และก็ชาวราศีกุมนะคะ ช่วงนี้นะคะ คุณจะมีดวงเกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภนะคะ ดวงจะเริ่มเปิดนะคะ ทำอะไรก็จะราบรื่น การงานสำเร็จ แล้วก็การเงินหมุนเวียนดีนะคะ นี่คือคำทำนายของเอ่อ แม่หมอไอซ์แมรี่เจนนะคะ ออกมาทำนายเรื่องนี้นะคะเจ็ดราศีนี้นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะอุปถัมภ์ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเจ็ดราศีนี้นะคะ ถ้าได้ยินชื่อตัวเองนะคะ พิมพ์น้อมรับคำทำนายมาก่อนเลยนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดบันทึกคลิปไว้ส่งต่อคลิปดีๆดวงคุณจะยิ่งปังนะคะ รายละเอียดคำทำนายเป็นแบบนี้นะคะ จะอ่านให้ฟังโดยละเอียดนะคะเอ่อแม่หมอไอซ์แมรี่เจนเนี่ยนะคะเอ่อโพสต์ผ่านโซเชียลมีเดียของตัวเองนะคะ ระบุถึงเจ็ดราศีนะคะ ที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยจะอุปถัมภ์ดีนะคะ ช่วงนี้เซนส์แบบเปิดมากนะคะ สิ่งที่มองไม่เห็นเนี่ยจะเข้ามานะคะ ดวงเนี่ยจะได้ทำบุญกับคนที่รักนะคะ แล้วก็รวมถึงการปรึกษาหมอดูต่างๆนะคะ ตรวจดวงชะตาหาแนวทางในชีวิตนะ คุณจะได้ของดีมาบูชานะคะ รวมถึงการได้จัดหิ้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใหม่ด้วย ใครกำลังจะจัดใครกำลังจะทำอะไรนะคะ ตอนนี้เป็นช่วงที่ดีที่สุดเลยน้อมรับคำทำนายพิมพ์ราศีของตัวเองมานะคะ พฤษภ มีน เมษ ธนู สิงห์ พิจิก แล้วก็กุมนะคะ ต่อเนาะ แล้วคุณเนี่ยจะมีดวงในด้านของโชคลาภที่ดีนะคะ อย่างที่บอกตอนต้นเนาะ ดวงเริ่มเปิดทำอะไรก็จะราบรื่นนะคะ การงานเนี่ยสำเร็จการเงินหมุนเวียนดีนะคะ ศัตรูคู่แข่งเนี่ยจะแพ้ภัยไปเองนะคะ พยายามให้ใจเย็นนิดนึงนะคะ ช่วงนี้นะคะ ใช้เหตุผลนะคะให้มากนะคะ เพราะว่าความใจร้อนอาจจะทำให้คุณเกิดปัญหาได้เนาะ ช่วงนี้ระวังเรื่องสุขภาพก็คือเรื่องของภูมิแพ้ คันผิว คันหัว รู้สึกมีเสมหะในคอนะคะ ให้ระวังเรื่องของภูมิแพ้ไว้ให้ดีนะคะ ย้ำอีกทีนะคะ เจ็ดราศีนี้นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อุปถัมภ์นะคะ การเงินถือว่าหมุนเวียนดีมาก ดวงเปิดจริงๆนะคะ พฤษภ มีน เมษ ธนู พิจิก สิงห์ กุม ถ้าอยู่ในเจ็ดราศีนี้ อย่าลืมส่งต่อสิ่งดีๆให้กับเพื่อน ให้กับแฟน ให้กับพ่อ ให้กับแม่ปู่ย่าตายายลุงป้าน้าอาคนที่เรารู้จักนะคะ จะได้เป็นการส่งต่อดวงดีๆ สิ่งดีๆ และคุณจะได้รับรับกลับมา น้อมรับคำทำนายด้วยนะคะ พิมพ์คอมเมนต์มาบอกหน่อยค่ะ บันทึกคลิปด้วยนะคะ สำคัญมาก ช่วยกันเปิดคลิปให้คนอื่นได้เห็นเยอะๆนะคะ ขอบคุณข้อมูลจาก แม่หมอไอซ์แมรี่เจนนะคะ ฝากติดตามอาจารย์ด้วยนะคะ